สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากจะเช่าพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเบอร์โทร ไลน์แอดผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับ ไลน์แอดก็ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมกติกาของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน อี พี นี้ก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับไปถึงสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผม หลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข อี พี เขียนบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่านะครับพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับเราก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกองค์ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตนะครับผมเริ่มที่รายการที่หนึ่งนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับเป็นใบประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับพี่เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมถ้าได้ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับพี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่สำหรับพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายรายการนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ลองดูผิวกันดูได้นะครับพี่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นแหวนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆครบหกรอบนะครับแหวนลงยาเขียวนะครับวงนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมปล่อยแบ่งปันให้นะครับในราคาเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับแหวนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆฉลองครบหกรอบนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆวัดละหารไร่นะครับผมรายการนี้นะครับใต้ฐานนะครับพี่ๆนี่นะครับลองชมกันได้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพก็สอบถามผมมาได้นะครับนี่นะครับฉลองครบหกรอบนะครับเปิดแบ่งปันให้นะครับผมในราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับพี่นี่นะครับวันนี้ผมได้มาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่แบบนี้นะครับเป็นเอ่อเป็นพระกริ่งชินบัญชรรุ่นแรกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรายที่สามนะครับ นี่นะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมใต้ฐานเป็นลงยาแดงด้วยนะครับพี่ๆสำหรับพระกริ่งชินบัญชรนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกหมายเลขสามนี้นะครับผมเปิดให้นะครับในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ นี่นะครับเป็นพระกริ่งชินบัญชรนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ด้านหลังนะครับผมต่อคำว่ากรรมการนะครับต่อโค้ดนะครับพี่ๆ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กริ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ นี่นะครับเปิดแบ่งปันให้นะครับในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สี่นะครับพี่อันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับผมพุทธชยันตีนะครับพี่ๆฉลอง สองพันหกร้อย ปีกริ่งจักรพรรดินะครับผมทรงเครื่องนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นพิธีวัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมคู่นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับผมมีสององค์สองพิมพ์นะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมสำหรับ พระกริ่งนะครับผมจักรพรรดินะครับพี่ พุทธชยันตรีนะครับผมแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมคู่กันเลยนะครับพี่ๆใต้ฐานมีตอกหมายเลขนะครับผมแล้วก็ตอกยันตรงนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์แรกนะครับจะมีสององค์นะครับพี่ในชุดนี้นะครับ อีกองค์หนึ่งจะเป็นพิมพ์ขนาด พิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ อันนี้ก็มีใต้ฐานเหมือนกันนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับคู่นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับคู่นี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับ ที่ระลึกนะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับ สมทบทุนก่อสร้างพระอุโบสถนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับพี่ สำหรับองค์นี้นะครับผมเป็นรายการที่ห้านะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้นะครับในราคานะครับผมสำหรับพระพุทธโสธรรายการนี้นะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ห้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเนี่ยนะครับเป็น พระพุทธโสธรพิมพ์สองหน้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมจุฬาลงกรณ์นะครับพี่นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังปากพ่อนะครับพี่รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมเอาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับรายการที่หกนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ นี่นะครับหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ หลังปากพ่อนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับลองชมกันได้นะครับพี่ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมผิวสวยๆเลยนะครับผมเป็นเนื้อเปียกทองนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญ นี่นะครับพุทธศักราชนะครับพี่ปีสองสี่หกศูนย์นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ รายการที่เจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมถ้าได้สนใจหลากหลายรายการนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่แปดนะครับอันนี้จะเป็นหมายเลขที่แปดใน อี พี นี้นะครับพี่ๆเป็นพระผงนะครับ หลวงปู่ดุลนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับ พระเนื้อผงองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อย ห้าสิบบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ เป็น หลวงปู่ดุลนะครับผมนี่นะครับ พระผงองค์นี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับถัดมานะครับผมเป็นขุนแผนไก่คู่นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะครับขุนแผนไก่คู่รายการนี้นะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับพระขุนแผนไก่คู่นะครับพี่หลวงพ่อกวยนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกรุวัดสามปลื้มนะครับผมรายการนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระกรุวัดสามปลื้มนะครับพี่ๆ นี่นะครับสี่ร้อยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็น รายการที่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพลายคู่นะครับ เอ่อ เป็นสมเด็จนะครับผมวัดใหม่อมตรสนะครับพิมพ์เส้นได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ผมได้มาก็ได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมพิมพ์เส้นได้นะพลายคู่นะครับ กรุวัดใหม่อมตรสนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมสามห่วงนะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็น แบบนี้เลยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม นี่นะครับสำหรับพระสมเด็จเกศชโยหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชโยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จนะครับผมหลวงปู่ภูนะครับพิมพ์แซ่ยิดนะครับผมรายการนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับพี่สำหรับพระสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่รายการนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับพี่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับผมแม่ชีบุญเรือนนะครับผมเนื้อผงนะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับพระพุทโธน้อยนะครับผมแม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขสิบสี่นะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ท่านใดดูไม่ทันอย่างไรนะครับผมหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามมากันได้นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระผงรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เอ่อสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับผมท่านใดสนใจคู่กันกับพระพุทโธน้อยก็บอกผมได้นะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับพี่นี่นะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสิบหกนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้นะครับในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับนะครับผมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมนี่นะครับเป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับพี่ๆ หมายเลขที่สิบหกนะครับผม รายการนี้นะครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทีมนั่นเองนะครับพี่ รายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ดูนะครับพี่ รุ่นเศรษฐีนะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นเนื้อเปียกทองเหมือนกันนะครับพี่ขออนุญาตเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับสำหรับนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับพี่ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับเหรียญเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับพี่ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่ดูนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นอันนี้น่าจะเป็นพระปางสายญาตินะครับพี่ๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวัดระฆังหรือเปล่านะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆเป็นพระกรุนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆผมได้มาก็เป็นเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จม้วนนะครับผมนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นวัดระฆังนะครับพี่ๆพระสมเด็จม้วนนะครับผมสมเด็จโตนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอาห้าร้อย ห้าสิบนะครับผมท่านใดสนใจก็พูดคุยกันได้นะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมสามารถสอบถามมากันได้นะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จม้วนนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้เลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆมีองค์เดียวนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมท่านใดไวก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสวยแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระหางหมากนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพระหางหมากนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสองครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคงนะครับองค์นี้นะครับผมเป็นขอบสตางค์นะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพี่ๆขอบสตางค์นะครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อย ห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับผม หมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับถัดมานะครับผมรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆขยับแล้วมีเสียงด้านในด้วยนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆวัดบางคลานนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีรายการนี้เลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมปีหนึ่งสองนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับมีรอยจานแบบนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองชมกันได้นะครับพี่สำหรับหลวงพ่อคูณนะครับผมปีสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่เนื้อทองแดงนะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่านะครับผมยังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากจะเช่าพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ